เฮ้ย มัน
มาแล้วลูกจ้า
เฮ้ย
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่ โกโกวาคิมิซึนิดา
เรียงต่อรถไฟต่อรถไฟ หัวแถวนะคะน้องเค้ก เอ้ยน้องครีม <laughs> โอเค แล้วทุกคนก็จะต่อแถวรถไฟกัน นี่ขึ้นสะพานไปเลยอันนั้นเหมือนว่าเรากำลังจะย้ายประเทศกันนะคะ จะย้ายไปประเทศอะไรคะ เราจะย้ายไปประเทศอะไรกันคะเนี่ย ญี่ปุ่นถูกต้อง <laughs> เอาละ เราพร้อมจะย้ายประเทศกันหรือยัง อ้าวซ้ายขวาซ้ายเออซ้ายขวาซ้ายเออไปเลย เออซ้ายโอ้พร้อมเพรียงกันมาก <laughs> พร้อมเพรียงกันมากคนละตับสองตับ เบาเบาลูกเดี๋ยวตกสะพานโอ้เย่ในที่สุดเราก็ข้ามประเทศมาได้แล้วโห ตอนนี้นะคะเราเข้ามาแล้วที่ประเทศญี่ปุ่น ญี่ปุ่นค่ะมีดอก <laughs> อะไรนะต้นฉำฉา ฮะทุกคนตกใจอะไรกันน่ะ ตัวอะไรอยู่ฮะ เฮ้ย นั่นมันคู่ปรับเรานี่นะโกโกวาตุ๊กตาสควิดเกมอะ ตุ๊กตาโกโกวา เฮ้ย เฮ้ย มัน โอ้โห แรงระเบิด มันยิงมันยิงโอ้โห ตุ๊กตาโกโกวาจอมโหดไปแล้ว เฮ้ยโอ้ยเอายังไงดีล่ะเนี่ยมันตามมาลูกมันขึ้นสะพานข้ามประเทศตามเรามาเลยอะ เฮ้ยบันไดสวรรค์นู่นนู่นโอ้โห มีบันไดสวรรค์พอดีไปเร็ว โหมันขึ้นสะพานข้ามประเทศมาด้วยลูก เอาเรียงแถวเลยโห โรงเรียนของเราอ่ะต้องสามัคคีนะ ตอนนี้เราขึ้นสวรรค์หนีมาแล้วคงรอดแล้วล่ะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนู
เฮ้ย ทุกคน มาโผล่ข้างหลังแล้ว ลงค่ะ โอ้ยหัวจะมงพื้น นักเรียนน้องภพกำลังดูอะไรอยู่ครับ โรงเรียนสควิดเกมของเราอาศัยความสามัคคี โอ้และแล้วนักเรียนโฟกัส ก็ตกขี้โคลนไปจนได้ ความซนนะคะ อ่ะปัดปัดปัดฝุ่นโหหันหลังให้เพื่อนดูสิ โอ้โห นี่เพราะความซนของเด็กชายโฟกัสเลยนะคะ
ความดำเงียบ